โอ้แม่สาวน้อย
แม่มันจะหอมฉุย
สวัสดีครับผมไมค์ไม่เนนะครับ
กูยังไม่ตาย
กูตายได้นะแต่กูยังไม่ตายไง
แรงปืนสามสิบสองอุณหภูมิความชื้นยี่สิบสองนาฬิกา
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
พี่ก็ยิงจัง
สวัสดีกันนะครับไปดู
Dun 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 dun
Double kill.
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
Dun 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 dun. Pew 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 pew. Pew pew pew.
เด็กๆไปน้อง
ทำอะไรอ่ะ
Pew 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 pew. Pew pew pew. Pew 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 pew. Pew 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 pew. Dun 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 dun. Pew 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 pew. Pew pew pew. Pew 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 pew.
แอมแอมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆนะจ๊ะ
ได้เลิกฮีโร่ออกลงจะสับหน้ามึงเย็ดแม่
อาจารย์
ตัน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 
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ้แม่สาวน้อย
Double kill.
A few moments later.
Nope.
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
お前はもう死んでいる。
Triple kill.
เหมือนหล่อไอ้เวน